มาจีทำไม
สวัสดีครับ
อะไรไม่ถูกหรอ
มาเชียร์กันดู
ก็สร้างกูบ่ได้เอาพื้นคนแม่กูเอาพื้นควยเนาะ
แล้วแต่
เออ มาเชียร์กันดู
มาหยัดน้ำกับเราดู
เออ
อิหยัง
เคลียร์
กูบ่แค่นี้กูบ่ได้บอกพื้นคนแม่กูเอาพื้น
แมนเขาบอกเพื่อความสุข
ก็เพิ่นคุย
เอา
เออ
ปุ้ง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 
ขึ้นแล้ว มวยขึ้นแล้ว มวยขึ้นแล้ว
เอาหลงมานานังใส่ดิ
ไม่ไม่มันไว้ผมยาวทำไม
โอเค
เต้นดีบ่
แมน
เต้นหนาวอะนะ
ย่างหาอยู่ว่าไปอยู่ใส่แหมสัว
มามากินชูชีป่ะ
ไม่กินไม่ชอบ
เออ
อ่ะ
ชูชิ
พี่ปามเอาชูชีให้หน่อย
ไม่ชอบชูชิ
สนอนสวัสดีครับ
ซูชิ อยู่ไหน
ครับผมอุ้ยเขาอยู่ไกลรถปั่นไฟตัวนี้
เออ
ทำไมอ่ะ
เอากอดต่อไฟแหม
โอ้ยง่ายเนาะ
มึงบ่ใส่ไฟสิคือใด
เอาจากแล้วสายไฟขวายาว
บอ
เออ
บางวันสิบ่ได้นอน
เรียกรถปั่นไฟเอาทำไมอ่ะพะนา
อัน
นี่ไง
เครื่องเปิดเครื่องปั่นไฟว่ามันนอนเลย
เต็นท์อยู่ใกล้ๆกันนะครับลำน้ำมะนาวมันนี่
พี่พี่ขวัญขวัญชยังกูลมาแล้วนะครับผม
มาแล้วมาแล้วไปหอบสื่อยังมาอีกเนาะ
ไม่เขียนค่ะ
กับปุกมาใส่อัน
พะลบผู้ใด
เออวางไว้นี่ล่ะ
ของแม่
เอาเขาจะเอาให้ได้เปิด
แม่ใจหนามันได้เด้อแม่ใบพัดกระแตกเบิด
ท้ายคลิปป่ะนี่
ฮะ
แล้ว
ท้ายคลิปบ่
แอน
อ๋อท้ายน้ำเนี่ย
เอามาครับมาพี่
ใบพัดกระแตกเบิดแล้วแม่น้ำเรื่อง
พี่จูจอดรถไหน
เว้ยอันตรายมากนะใบพัดแตกแบบนั้นแล้วเปิดนั่น
มันไปทำไม
สวัสดีครับ
เว้ยมันมันจะหลุดด้วยนั่น
อยากได้อันนี้ไหม
สวัสดีครั
เขาก็อยู่เหมือนอยู่คำ
บ
นี่เอาละนั่นนั่นนั่น
ว่าเอาแบบแบบ
บริใจายครับไฟครับผมตอนนี้บ่มีไฟเลยครับ
แมนบอ
ไปหาแล้ว
ไม่มีไฟเลยตอนนี้
อยากอยากอยู่ สวัสดีพี่น้องนะครับ
เอาอะไรสดบ่
โอ้ยเปิดไฟถอนนาน
ไปสุด
น้องมานะสวัสดีครับ
ของแท้ สวัสดีค่ะ
มากอด
อัน
โอ้ยสวัสดีวันนี้เนาะ
ขอไปซื้อหลอดไฟมาใหม่เด้อ
กอดให้นะ
เอาไปตัดผมใหม่บ่นี่
อันพี่เอากุญแจมาแมวของ
ประกล้าหอยพาน
น้องมาตัดผมใหม่เหรอทำไมเป็น
ทำไมก็ตัดมาตั้งนานแล้วมัดผมเฉยๆมันร้อนมันเอา
เอาเหรอ
แต่ว่ามีโปรแกรมจะไปไหน
ยังไงดี
วันนี้แหละ
ไม่ถ้าถ้ามันเลิกเนี่ย พูดไปแล้วว่าถ้าเลิกเร็วจะไปหาพี่ต้นน้ำแล้วไปด้วยกัน
ไปไป
เออ ไปกับไป
ประมาณตีสี่เลิกนี่
ไปพ่อวอพี่วีก็ให้จะตรวจต่อไป
ตีสี่
มีดอก
ปุ่นเนาะ
ของมันสิเลิกตีสี่
จ้า
เดี๋ยวนะ
นี่การตีสี่ก็ได้
ว่าผู้ใดอ่ะผู้ใดที่นั่ง
พี่พดพี่พดเอารองเท้าไปใส่วูบัดดิ
อันที่ผ่านป้า
พี่จูนั่งไหนครับ
เอาเพื่อนอยู่นั่งไม่เป็นแต่ว่าสิออกมาแล้วล่ะ
อ๋อ
เออสิออกไปนั่งน้ำพุ่นล่ะ
เอามานั่งน้ำกันโอ้ย
ยังมีโม
โอ้ เอาละ
จริงเนาะขับรถเอียงก็ได้เบิร์ดทุกอันเลยเนี่ย
ต้องมามีของ
เฮามื้อนี้เฮาอยู่ใกล้รถปั่นไฟอยู่นะครับ
ไปทีมงานสิคนของ
กินข้าวแล้วยัง
ยังขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้ไม่มีวันจาง
เออ
นานเพียงใดที่ยังยืนข้างๆบ่
ตอนสิได้ไปถ่ายคลิปมึง
เมื่อคืนเป็นอะไร
ทิ้ง บ่ปาลาไหล
เมื่อคืนน่ะร้องเพลงอยู่คือเงียบ
ฮะ
เมื่อคืนร้องเพลงอยู่คือเงียบ
ไม่มันบ่ดัง
บ่เอาไว้เอาไปที่อย่างวะ
เอาตอนคอนเสิร์ตพวกพี่ก็บ่ดัง
ไปบ่ครับ
อืม
มัน
โอ้ย
สองโตพุ่นน่ะ
ซอฟต์พาวเวอร์ผมจับได้ใบบ่ดังเนาะเดี๋ยวไปลิปซิงเอาซื่อๆแล้ว <laughs> คือว่าลิปซิงเอา
สะล้วนกันอยู่ต่อเพลงเมื่อ
หลังหลังจาก
เออ
คืนนี่
ล้วนแห้ง
เออ
คนของใจบักครับ
ก็ว่าอยู่
มือนี้เอาไหมมือนี้เอาไหม
อันมันคือบ่ดัง อันมันคือขาดไปคักแน่แท้
ร้องไปเนี่ยก็ว่าดังแห้งหลงทำบัดนี้
เนาะมันน่ะบ่
เออ
กูก็ว่าอยู่แวนทอนกูคือได้ลองเลย
อัน บ่ดังปึ๊บหลงปั๊บโลดใครอยู่จื้อเนื้อของผู้อื่นเด้อเนาะ
พี่เปาต้องหาส่วนอยู่ตลอดเวลาเลยเด้อ
บ่แม่นบางทีมันคืนน่ะแบบว่า ถึงมันอันยางบอกน้ำมันล่ะ
อันนี้พวกเราไปมาดอก
แม่น บ่
นี่มันเป็นกางเกงแบบนี้
เออเครื่องอันนั้นแม่พี่อันพี่เปา
บ่บางทีเฮาบ่ได้เบิ่งกันเด้ว่า เวลาเฮาร้องผู้ใดติดบ่ติดนานบ่
ไม่
แม่น
แม่น
แล้วไม่ว่าตีสองโตมาขึ้นนี่
เอาล่ะ
ปรากฏไอ้แฮกกัน
มันผ่านเบิดแมันบ่
ซื้ออยู่แล้วขึ้น
เออ
ผ่านเบิด
มันเลยมันงูเนี่ยนะ
เออ
เมื่อนี่ยางลงไปเลยเด้อห้ามกังวล
อัน
เออ
บ่อันเมื่อน่ะไปว่ายืนอยู่ทั้งพักทั้งก่อน
ห้ามกังวลบ่
บอบ่ต้องยืนมันเป็นเพียง
จังยัง
พี่พี่สวัสดีครับ
อันเฮายางลงไปหน้าพ่อเลยเพราะว่าเฮาเฮาบ่ได้มา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยืน
โอ้สวัสดีครับ
มานะ
ไปใส่
วันนี้พี่อยากไปอัดคลิปมากเลยอะลมหนาวเจ้าสาวหายนะเห็นสักอย่าง
เอาเกิดเกิดว่าได้อยู่เฮียนบ่ต่ออนุดเนาะ
เตรียมจะ เนาะ
มานะมานะ
เพราะว่า
ของพ่อ
เนาะแหม
มานะ
ใน
วันนี้แม่
บ่ได้อยู่เฮียนส่วนโตแล้ว
list ใน list ที่ยังไม่มีเพลงนี้ของมานะเลย
โอ้ยสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
อันนี้
โอ้ย
อาหน่วยสวัสดีครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ครับน้าจ่อยกระบับไก่สวัสดีครับ
โอ้ น่านุ่ยเลย
สวัสดีครับแบบ
เอียงอ่ะ
ครับ
มามานะมานะเอาเอาน้ำพอแน่นี่
ก็อยากกินแหนมเนืองอยู่พอดีเลยนะ
แหนมเนือง
ขอบคุณครับ
แหนมเนือง
หัวจะจมเมื่อกี้นี่ คุณพ่อคุณแม่ก็คือตาหัก
ของกระโจมอยากกินแหนมเนืองอยู่นะ
แม่มันนะครับแม่พูดพอดีว่าอันผมเพื่อนผมยังบ่แล้ว
ยังยังว่าแล้วรถทางงวดรถกูยังบ่ทันได้อยู่
ขอบคุณนะครับพ่อกับแม่ ขอบคุณหลายๆค่ะ
บ่ทันได้เปิดครับ
มันน่าเปิด
ขอบคุณครับ
เขาแต่งหนาไฟสิสิเป็นไงมานะ
ถ่ายรูปอุ้ยอยากถ่ายรูปอีพออีแม่ดิ
จากผมแต่งบ่รู้เรื่องนี้เขาบอกเลย
เป็นแต่เศร้าแท้
แต่งไม่รู้เรื่อง
อัดซองไฟมาให้เนี่ยคุณพี่
ครับ
เอาเลยครับ
ถ้าหันพ่อแม่ซื้อไว้ให้ผมก่อนเดี๋ยวผมเซลฟี่ก่อน
อยากขอบคุณ
เออ นี่ได้เยอะเออ
คือแหนมเรื่องมาฝากน้องมันนะ
เห็นไหม
โอเคคร
อ๋อกับัว่าเซลฟี่นั่นน่ะ
บ เอาหนาคือเหลี่ยแต่พ่อเอาให้เด็กแป้งก็ได้เนาะ
ถ่ายไหมถ่ายกับพ่อไหม
จะเซลฟี่อีกคือที่ว่าน้องมานะ
พอเล่าห้างแต่ท่าเปลี่ยนอยู่
เมื่อคืนนี้มีคนมาหาน้องมานะอัน
พ่อขึ้นอีกแต่งพ่อเลยสองทุ่มครึ่ง
ทักหาน้องมานะแม่
มาสามทุ่มนั่นแหละ
น้องมานะตัวจริงตัวเล็กมากน่ารักจริงๆ
เออ
เออ
คอยเซ็ตหน้าออกตัวจริงน่ารักมาก
เอาเพิ่งเขาบอกความจริงเลยละ
เอาก็ความจริงเลยล่ะ
เออ
คอมเมนต์ในโทรศัพท์ก็ทำไมไม่ซูมชัดๆกว่านี้
โอ
โอ้
้
โอ้ยทำไมซูม
นี่ว่าซูมเขาขนตาผมเนาะ
พ่อคือบ่บอก พ่อ
ซูมสุดแล้ว
ซูมเขาในตาขาวผม
เอาพ่อเพิ่นว่ายังบ่มีอัน ยังบ่มีงบพอได้โฟที่หกเพิ่นว่า ใส่ไปก่อน
มานานเลยซูมสุด
ซุ่มพอสำใดสำหนึ่งก็เอาแล้วเนาะ
ซูมไปนั่นก็ไปเอิ้นพวกบาวผู้ไทยผมมาซูม
อย่าซุ่มคักหลายมันสิ
พ่อ อย่าซูมหลายเด้อบ่จะเห็นไฟลูกเด้
นี่บอกทำไมแมงวันอยู่หันน่ะ
ฮะ
แมงวันที่ตาหน้าผาก
เอาหยิบออกไอ้เนี่ยพี่เป่ามันหยิบจังไดก็หยิบบ่ออกนี่แหม
เออเออเอาไป
เออนั่งใกล้กันอยู่หรอครับ
เอาเมื่อกี้อัน มีสาโฟมบ่เฮ้อลืมถาม
เอาบ่อยู่ในเต็นท์
อ๋อมันมันแบบ
เอาอยู่กันเลยออกมาอัน
เราต้องเบาหวานแม่
เขาเก็บให้
ข้างนอก
ก็คือแบบ
มัน
จังไดกด
ไปไปเล่นกับนี่ด้วยนะ
เอาอยู่เดะ
เขากะ เขาม่วนเลยบ่
อะไรนะ
อุ้ยขอบคุณครับ
แต่มาสังเกตดูเพราะเต้นเต้นพี่ขวัญกับ
ขอบ
มันวิ่งมันวิ่งไปวิ่งมา
พี่น้องมานะอยู่ใกล้กัน
ร้อยหนึ่งพอดี
แหม
มันพับได้เลย
มือ
อะไร
ประจำ
พี่ว่าอยาก
เออ
ไป
ของขวัญ
พี่จะไปเล่นอยู่หลาย
มันพับได้เลยนี่
หลายมือแล้วตั้งแต่หมู่บ้านเรามันหมู่บ้านนี่แล่นสี่คูณร้อยพุ่นน่ะเต้นอยู่บักไกล
กันให้พ่อบังหนู เมื่อวานไปซื้อของ
แต่ไม่มีเวลาเล่นด้วยกันไม่มีเวลาได้นั่งเลยนะ
ใช่ ไม่มีเวลาได้นั่งด้วยกันเลย
ห้องกดตามนั่งเลย
บ่ได้มาเว้านำกันจั่งซี้แล้ว
พี่ก็ไม่มีเวลาได้นั่งเลยช่วงเนี้ย
งานแต่ร่างไงเลย
นี่จะทำอะไร
นั่งอะไร
ทำอะไรครับ
มันคนละนั่งกับพี่เปา
เอาคนละนั่งบ่
เออ เดี๋ยวมื้อนี้อยู่ใกล้กันอยู่
โอ้ยเนาะ
มีแต่เมฟเอา
มื้อนี้เราอยู่ใกล้กันอยู่
เมียบเอานั่นแหละพี่เปา
น่ะ
เอ้ามีคนนั่งเต็มแล้วบ่ทั้งนั้น
เตรียมแล้วครับ
บัวมันเต็มย่อนกันเขาเจ้า
แต่ว่ามันก็เหลืออีกอันหนึ่งอยู่พี่ มันเหลืออีกช่องหนึ่งอยู่
ตอนนั้นได้กินเนี่ย
ไม่มันก็เหลือเท่าเดิมอะพี่
กิน
เฮ็ดจังสิก็ไปตาอยู่อยู่ได้ล่ะ
จู แม่เหลือซ้ำเก่า
ได้ไงไม่รู้มีอะไรทานอ่ะ
มันก็ดีอยู่นะ
อ๋อทั้งผีแมันบ่
เมื่อกี้คุณปาล์มก็กินแกงหน่อไม้
มันแม่นครับเหลือซ้ำเก่า กับอันตันทางตัน
เลิศอะ
ซื้อเบียร์แม่แม่จืบ
พี่สิได้ออกมาเลยบ่
อะไรนะครับได้ยินอะไรนะ
ออกมาได้
ฮะ
ได้ยินอะไรนะ เบียร์เบียร์เบยเบยอะไรนะ
ทำไม
เบียร์
ทำไม
อ๋อเหรอครับ
เบียร์ลาว
ครับ
มันร้อนเหรอ
มาถามสอนแล้วกูเด้อกูเอาตรงแล้วกูบ่ได้อ้อมเด้กูอยากกินแล้วกูก็บอกไปยังซั่นเด้ได้กินอีหลีได้อล่ะบัดนี้
ไม่งั้น
มันเป็นสะดวกที่คนกลางเต็นท์นี่แหละมือเดี๋ยวบ่มีกับเขา
แจะใส่แจะแหวนแจะนาฬิกา
โอ้มื้อนี้ลมนี่ก็เอาโอ้ผมเอาตกแท้เด้อนี่
ลูกปาล์มแม่
เราเห็นเราได้พ้อฝนนี่บัดนี้
แต่ว่าก็มันก็สิบ่จื้นเป็นขี้ตมแล้วมั้ง
เราเจอฝนนะ แม่นก็ไคแหน่อยู่มันเป็นปื้น
เจอตอนนี้น่ะ
เตก็ว่าสิอด
เมื่อเช้าแม่ก็กินไปแล้วรอบนึงไปเอา
ๆแต่ว่าวันนี้เก็บบัตรใช่ไหม
ตอนตื่น
น่ะน่ะน่ะ
ตอนตื่นนอน
อะอิหยังอีกเนาะบัดนี้เนาะ
ตลอดเลยเนาะ
กินแหละ
เออ
เล็กๆ
ตลอดเลยนะ
แล้วแต่เรา
ไฟสิมายามใดเนาะบัดนี้ไฟเนาะ
เออเครื่องปั่นไฟก็เฮ็ดมาสาแต่ปกติมันบ่เป็น
ตัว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 
เขาเปิดจักโมง
โอ้เขาสิแต่งแล้ว
โอ้ย
ฮะ
คือสิแต่งหน้าทันให้เบิ่ง
เขาจะมีสปิริตการแต่งตัว
พี่ให้เบิ่งคนแต่งหน้าช้าอยู่
คุณน่ะ
เอามืออื่น
อย่ามันลงลองผล
มือนี้อีหยังคณะใดมือนี้อยู่บขสสามเอาบอก
แม่นบ่ โอ้ได้แหนมเนืองเด้บัดนี้
มื้อนี้ถ้าตีสองนี่ไปเนาะ
ไป
ระเบียบ
ไปหาไผ
ไปหาต้นนา
ระเบียบอ๋อมือนี้ระเบียบเปิดวง
มันมันมันทางเข้าผ่านไปกรุงเทพบ่ล่ะ
ผ่านแล้วเนาะ
บอพานค่ะ
ขอนแก่น
มันอยู่ตัวไหนเล่นอยู่
ต้องแวะไปอีก
อยู่บ้านอันอิหยังเกาะ
ตัวไหน
มันอยู่ที่ใจมันนะ ถ้าเราคิดว่ามันผ่านมันก็ผ่าน
ได
เออ
เออผ่านผ่านก็ผ่านไป
้
เออ ผ่านก็ผ่าน เอา
เอา
จะนี่แหละครับ
บัดนี้อายแต่ละคน
จริงๆใช่ไหมล่ะ
ได้
มันก็ผ่านแต่มันต้องแวะเข้าไปอีกประมาณห้าสิบกิโล
เออ
โอ้
ฮะ
ผ่านก็ได้
ห้าสิบกิโลเลยนะ
บ่ผ่านแล้วล่ะคันว่าซั่น
บอผ่านก็ได้
เออผ่านก็ได้สหาสิบกิโล
แอดผ่านนะแอดผ่าน
เออ เอาโอเคครับพี่น้องครับผมคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวบักลาขออนุญาตไปแต่งหน้าเตรียมตัวซะก่อนเนาะ
เข้าไปแล้วมันร้อนอบอ้าว ตัวพี่ตัวน้องอีกแล้ว
เออ
ไฟยังมามาไปแต่งหน้าแล้ว
เอาไปเตรียมของไว้ซั่นเด
มันพอแปดนาทีแล้วเด้
พอได้เปลี่ยนอะไรที่แล้วก็
ะ
ลบ
ไปแล้วเนาะ
ผู้ใดเป็นอย่างแม่เธอคือโพดผู้ใดเป็นอย่างแม่เธอคือโพดเสียใจ
อ๋อ ก็ให้ไปนำแหน่
เอาไม่ตายสันตุลบแม่แล้วโพด
ว่าแต่ได้พอกันพี่น้องครับผมเอาคลิปนี้ไว้สนิทสักก่อนกันละกันครับผมพามาละพากันไปแต่งหน้าเตรียมตัวไว้กันแล้วกันครับผมแต่ว่าตอนนี้หาเครื่องปั่นไฟก่อน
ยี่สิบนาทีที่แล้วไปดูสิ ใครเสียชีวิต ญาติพี่น้องเพื่อนนั่นล่ะ
โอเคครับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนกันละกันครับขอบคุณครับ
เอาแฟนดีล่ะ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย